สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลก็ดูได้นะคะดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิด 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะจะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคมนะคะแต่บางเรื่องราวความต่อเนื่องมันก็อาจจะยืดเวลาออกไป นะคะอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการ ดีลหรือการพูดคุยหรืออยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่าง ท่านสองคนที่จะ รักษาระยะเวลาหรือ ความผูกพันความต่อเนื่องกันยังไงด้วยนะคะ โอเคเรามาดูนะคะว่าความรักของชาว ตุลนะคะทั้งอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันและอนาคตอันจะเกิดขึ้นมีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ เราจะเปิดไพ่พื้นดวงแบบวาง 10 ใบ Celtic Cross นะคะ พลังงานไพ่ขึ้นการรอคอยนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะไพ่สามดาบความเจ็บปวดทรมานใจ ถูกทำร้ายจิตใจแบบอย่างหนักนะแต่เหมือนความ อดทนชาวตุลก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรราชินีพระจันทร์กับสามดาบเนี่ย เขาเรียกว่ายอมเจ็บอะ <laughs> ยอมเจ็บเพราะรักเขานั่นแหละนะเห็นไหมมี Tower การ บางคนก็เหมือนตัดความสัมพันธ์เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะไม่ว่าเราจะ เดินออกหรือเขาเดินออกแต่การตัดสินใจครั้งเนี้ยนะมันเด็ดขาดพอหรือยังอ่ะ Justice กับราชาดาบนะคะ นี่ไงมันเด็ดขาดจะที่ไหนอ่ะมันมีไพ่ Judgment ขึ้นมา ก็ยังมีใจให้กันยังเหมือนรอให้อีกฝ่ายหนึ่งอารมณ์เย็นลงก็ได้นิ่งมากกว่านี้มะ นะ8เหรียญ3เหรียญการสื่อสารการพูดคุย มี action กลับมาเพราะว่าจริงๆแล้ว จบ แต่ไม่จบจริงนะใจยังเจ็บปวดยังรอคอย8ดาบ เป็นความรักที่เหมือนกรรมเก่าด้วยนะอาจารย์มองอ่ะ เหมือนความรักของพวกคุณเนี่ยรักรักเลิกเลิกกันมาตลอดเนี่ยทะเลาะกัน อย่างหนักเลย Tower เดี๋ยวก็พออารมณ์เย็นลงใจอ่อนก็กลับมาดีกัน นะก็กลับมาหากันอย่างเงี้ยมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยณตอนนี้ก็เหมือนสถานการณ์เป็นอย่างนั้นขอดูหลังไพ่นะคะกรณีไพ่เสียขอขยายไพ่ เป็นไพ่นะคะ สี่ไม้เท้าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยอาจจะแปลในความมั่นคงนะแต่เผอิญว่าไพ่ชุดนี้ประตูบ้านปิดเนี่ยการปิดกั้นตัวเอง หรือมีการบล็อกกันเกิดขึ้นก็ได้นะอาจารย์มองนะ มีการบล็อกมีการปิดกั้นมีการแบบเมินเฉยต่อการอยู่ เหมือนการวัดใจกันอยู่ไหมว่าใครอ่ะจะ หมดความอดทนในการที่จะต้องเป็นฝ่ายง้อก่อนไหมประมาณนั้นนะเนี่ย โอเคเรามาดูเขาก่อน ต่างคนต่างแบบ มีทิฐิเข้าหากัน มาดูขยายความดูฝั่งโน้นก่อนว่าตอนนี้นะคนที่ชาวตุลดิวอยู่คุยอยู่ เขาคิดยังไงเขามีปฏิกิริยายังไงเขาสุขสบายดีไหมหรือเขาทำอะไรอยู่เนาะเพราะส่วนมาก อาจารย์จะเห็นลูกค้าที่ดูดวง จะต้องถามแบบนี้แหละว่า เขาอยู่ยังไงเขาทำอะไรเขาคิดอะไรอะไรประมาณนี้นะเราก็มาขยายความเพิ่ม คนคนนั้นเขาทำอะไรเขาคิดอะไรเขาอยู่ยังไง เป็นไพ่ เหมือนกับเขาเรียกว่าการค้นหาอะไรสักอย่าง ค้นใจตัวเองหรือเปล่า ไพ่นะคะ10 ดาบ เขาอาจจะเหมือนกับค้นลิ้นชักน่ะหา ภาพเก่าๆอัลบั้มเก่าๆความทรงจำเก่าๆเหมือนความเจ็บปวดนะไพ่10 ดาบเจ็บปวดในสิ่งที่เป็นอยู่เจ็บปวดที่ไม่เข้าใจกันก็ได้และอาจจะนึกถึงความหลังเก่าๆอาจารย์มองนะ ไพ่เดอะซันพวกคุณเคยรักกันมากๆดูแลกันหวานชื่น นะคะเนี่ย The Moon ชุดนี้เป็นความหวานนะไม่ได้แปลเสียนะถึงแม้ความรักบางครั้งมันอาจจะ อยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะยังไม่ชัดเจนอาจจะ รู้ในสังคมเพื่อนหรือสังคมคนไม่มาก แต่พวกคุณก็ยอมรับ สถานการณ์นั้นได้แต่แล้วมีอยู่วันหนึ่งเกิดอยากจะเปิดตัว ไพ่เดอะซันเนี่ยนะเกิดอยากจะเปิดตัว นะคะคนคนนั้นของตุลอาจจะอยากเปิดตัว แต่ตุลยังไม่พร้อมหรือชาวตุลอยากเปิดตัวแต่คนรักไม่พร้อมอย่างเงี้ยมันก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ยังไงถ้าเป็นกรณีที่คุณอยากเปิดตัวแล้วเขาไม่พร้อม เขาก็น่าจะขอเวลาคุณล่ะค่ะที่ไพ่ขึ้นแบบนี้อาจารย์ขอดูอีกใบหนึ่ง นะคะเขาไม่อยากให้คุณตัดเขา เขาไม่อยากจะเจ็บปวดนะคะ เขายังรักคุณอยู่อย่างมากมายอ่ะ เขาจะทำยังไงต่อ แนวโน้มความสัมพันธ์ เขาจะทำยังไงต่อความสัมพันธ์คุณกับคนคนนี้จะเป็นยังไงต่อ เข้าประตูวิวาห์ค่ะ เป็นไพ่ กำลังเข้าประตูวิวาห์การแต่งงานค่ะ เป็นไพ่ การรอคอย เป็นไพ่ความสมหวังที่รออยู่ Wheel of Fortune Judgment การประกาศข่าวดีค่ะ การดูแลกันไพ่สวยงามมาก ก็ action ไพ่นะคะสรุปแล้วความพยายามทั้งหมดประสบความสำเร็จการรอคอยนะคะที่อาจารย์พูด ขึ้นวลีแรกคำพูดแรกเนาะว่าการรอคอยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นความบาดหมางทั้งหลาย ก็เหมือนเดิมค่ะคือมันต้องคลี่คลายและจบลง การง้องอนการที่จะเปิดตัวนะคะ การเปิดตัวกับสังคมใหญ่ๆเลยนะเนี่ย สี่ไม้เท้าเห็นไหมคะสี่ไม้เท้ากับ Wheel of Fortune แล้วมีไพ่ Judgment มีไพ่สองไม้เท้าการเอาอกเอาใจกันเนาะ ความรักที่หวานชื่นก็จะกลับมาสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ ขอไพ่คำแนะนำจากไพ่ฟังใจ ไพ่ฟังใจบอกเงินต้องพร้อมด้วยนะคะก็คือแปลว่าความรักจะมีความสุขนะคะความสุขใกล้ๆมันจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของความมั่นคงในสถานะ ทางการเงินสถานะทางสังคมนะ ก็เหมือนกับคนคนนี้เขาก็เน้นนะเน้นในเรื่องของความสุขของคุณและเขาที่จะต้อง พรั่งพร้อมไปด้วย ทรัพย์สินเงินทองความมั่นคงมันไม่ใช่กัดก้อนกินเกลือนะ นะคะไพ่ก็จะบอกแบบนี้แหละว่าความรักจะมีความสุขจะต้องมีความเพียบพร้อม นะ มีทั้งกายใจที่สมบูรณ์มีความสมบูรณ์ในเรื่องของวัตถุ นะคะแต่ก็ไม่ถึงขั้นวัตถุนิยมจนเกินไปนะก็เหมือนกับอยู่ ในระดับที่แบบ มีอยู่มีกินไม่เดือดร้อนนะคะ ความรักความสมหวัง ก็จะเกิดขึ้น เป็นความสุขที่แท้จริง ประมาณนั้นนะคะ โอเคเรามาขยายความด้วยไพ่ Romance Angel อีกครั้งว่า ความรักคุณกับเขาจะยังไงต่ออีก ความรักคุณกับเขาจะยังไงต่ออีกนะ True Love ก็เป็นรักที่แท้จริงอ่ะเป็นรักแท้นะคะ Make the effort เป็นรักแท้ที่เขาจะพยายามที่จะทุ่มเทไม่ว่าจะ อดีตที่ผ่านมาตอนคบกันใหม่ๆเขาเคยทำให้คุณมีความสุขยังไงเขาก็ยังพยายามที่จะทำอย่างนั้นและก็ จะทำแบบนี้ตลอดไปตลอดไปนะคะ ก็ขอให้ชาวตุลและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง จงได้รับพลังงานดีๆขอให้เปิดดวงความรักท่านสมหวังมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ